สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบห้า ไม่ใช่ดิ พุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เจ็ดโมงยี่สิบเก้านาทีครับ ครับวันนี้ มีม็อบใหญ่นะครับไป เอส ซี บี หลังจาก ที่ตอนแรกจะประกาศว่าไป สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ เมื่อคืนนี้คุณเพนกวินประมาณสี่ทุ่ม ได้ทวีตข้อความผ่าน Twitter นะครับ บอกว่าย้ายไป สำนักงานใหญ่ เอส ซี บี ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์ครับ และเป็นเรื่องแปลกมากครับแฟนรายการ วันนี้ เป็น วันคล้ายวันเกิดคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ อายุครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปี นะครับ นี่ครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจชื่อเล่นเอกนะครับ เกิด ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าสองหนึ่ง ครับ นักธุรกิจ อดีตรองประธานกรรมการกลุ่มไทยซัมมิต ตั้งแต่ สองห้า สี่ห้า ครับ ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือเขามีการ Happy Birthday คุณธนาธรกันครับ ไปติดตามครับ
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ พี่ธนาธรขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ในวันเดียวกันครับ ถือหุ้นสื่อ เท่ากับอาชญากร ถือแป้งข้ามชาติเท่ากับรัฐมนตรีนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็ Happy Birthday เหมือนกันครับ
อันนี้ไว้ทานบนรถนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุกคนน่ารักมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอให้ใส่สะพายแป๊บนึงได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ใส่สะพายแป๊บนึง
ขอบคุณครับ
<laughs>
นี่ครับจากเหตุการณ์เมื่อวันนี้หลังจากไปพบตำรวจปมถือหุ้นสื่อ ก็กลายเป็น แฟนคลับไปให้กำลังใจ Happy Birthday ครับ
ไม่ได้มี
ฟังคุณธนาธรนะครับจากไทยรัฐครับ
แต่เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับขวัญกำลังใจในการทำงานอย่างดียังมุ่งมั่นทำงานต่อไปนะครับหลังจากเสร็จจากสนที่นี่แล้วก็มีแผนทำงานต่อทั้งวันอย่างต่อเนื่องพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อทั้งวันนะ ไม่ได้
แล้วก็นี่ครับ
เรียนเยอะๆ เล่นเยอะๆ ให้เยอะเท่ากัน ความรู้ไม่ได้มีอยู่แต่ในห้องเรียน แต่ความรู้ในห้องเรียนก็สำคัญไม่แพ้กัน ดังนั้นเรียนให้หนักเล่นให้หนัก ใช้ชีวิตให้เต็มที่ให้คุ้มค่านะ ขอบคุณครับ
Happy Birthday จากไทยพีบีเอสครับจากไทยพีบีเอสครับ
คล้ายวันเกิดคุณธนาธรอายุสี่สิบสอง ก็เลยมีเค้กมีดอกไม้มีของขวัญมาให้
เอ๊ะวันนี้ใช่ไหมไม่ใช่พรุ่งนี้นะ
ไทยพี บีเอส ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แต่จำได้ว่าอายุสี่สิบสอง
เออ ครับผมคุ้นคุ้นว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะวันเกิดเออ
เอ่อ ใช่ไหมนะคะ
เดธนาธรเต็มทวิตเตอร์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
แล้วก็ไปสกรีนใส่เสื้อ
ใช่ หันมาทางนี้หน่อยค่ะหันเสื้อมาทางนี้หน่อยค่ะ
ลูกเป็ดเหมือนกัน
ใช่เลยเป็ดสามสามนิ้ว
ขอบคุณมากอันนี้ใครว่านะ
เสื้อหน่อยค่ะ
ว่าเหมือนกันเหรอ
เจ๊กูเด็กก็ขอเสื้อ
อ่าให้ศิลปินหน่อยให้ศิลปินชู
สอนมาเลย วันนี้หนูไม่ใช่ สอน
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
สวยมากเลยค่ะ
น่ารักนะ
ดูด้านหลัง ด้านหลังอันนี้มีตัวเดียวในโลกนะเพราะว่า
มีตัวเดียวในโลกด้วย
ไม่มีของคณะก้าวหน้า แล้วก็
ครับ
ตาค่ะตาเหมือนพ่อ
ตาเหมือนพ่อ
ตาเหมือนพ่อ ทำหมดทุกอย่างทำหมดได้หมดทุกอย่าง
ครับขอบคุณมาก
สิบเอ็ด นิววันของผู้จัดการเลยนะครับโอ้โหสิบเก้าชั่วโมงที่แล้วนายกคนใหม่อยู่สาวกแห่ต้อนรับธนาธรนะครับที่บกนสองพร้อมของขวัญวันเกิดล่วงหน้าเมื่อวานครับ ขอบคุณสิบเอ็ด News วันนะครับ ช่อง News วัน นี่ครับ Happy Birthday ธนาธรนะครับ โอเคครับแฟนรายการครับขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ